มีคำถามมาว่าพี่ส่งของให้ผมได้จริงเปล่า
อืม อืม
นี่เป็นคำถามที่
อันนี้อันตรายมากเลยนะ
เออเออ
คือหมายถึงว่าถ้า Renny ส่งไม่ได้
เออแล้วพี่
แล้วพี่คิมจะเอาตังค์ไหนผ่อนบริษัทอ่ะ
เออเขาก็มีคำถามว่าถ้าน้องส่งให้พี่ไม่ทันแล้วพี่ไปซื้อของข้างนอกมาได้ไหมเพราะว่ามันเป็นโอกาสของพี่
ก็
มันจะมีโอกาสแบบนั้นไหม
ถ้าอย่างนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมอ่ะ
อ่า
หรือถนนไม่ขาดอ่ะ ผมว่า <laughs> ถ้าไม่อุบิเหตุอะไรอ่ะ
เออผมอยากอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเคสเงินกู้อ่ะคือของเราอ่ะไม่ได้ยื่นกู้แบงค์ใช่ไหม
ยังไงผมก็ต้องส่ง อ่า อ่า
คือ Renny หาตังค์มาให้พี่คิมกู้ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยอันตรายนะเนี่ย
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
Renny ก็ต้องดีลขนส่งให้อาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งอยู่แล้ว
เห็นไหม มาเออ
ฝากเป็นเกร็ดเลยว่าผมอะเสียตังค์ไปให้พี่คิมกู้ให้หรือว่าให้
เออ
partner ท่านอื่นกู้เนี่ยผมต้องกลัวสิ
อืมอืมอืม อ่าใช่ไหม
ผมต้องกลัวกลัวมาก
<laughs> เออไอสิ่งที่คุณกลัวอะ
ใช่ไหม คือผมกลัวมากกว่าใช่
กลัวกลัวกว่า <laughs> โอเคเข้าใจ
พี่คิมเข้าใจไหมฮะ
เคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะ
ผมกลัวเพราะว่า
อ่า โอเค
คือถ้าผมแบบขยายสาขาปีนี้สมมุติว่า
อืม
3,000 สาขาเนาะ
อืม
สมมุตินะฮะ
อืมอืมครับ
3,000 สาขาตามที่ผม เป้าหมายที่ผมคิดไว้
ครับ
พี่คิมลองคิดดูว่าผมต้องหาเงินมาให้ partner กู้ตั้ง 1,500 ล้านเลยนะ
นั่นน่ะดิ
ผมต้องกลัวสิกลัวแบบต้องรีบส่ง
ใช่ไหม ต้องรีบส่งใช่
เพราะว่าเขาจะได้ขายของได้ผม้
ได
ก็จะได้มีกำไร
เขาว่าปุ๊บแล้วมันก็อาจจะเสียชื่อเสียงด้วยเรื่องอะไร
แต่ ใช่เสี ยแล้วก็ถ้าไม่ได้กำไรก็มันก็เงินก็สูญเปล่าอะฮะที่ความตั้งใจที่จะเป็น
ใช่ไหม อ่า ใช่ไหม
partner กันใช่ไหมแล้วสุดท้ายเอง
ครับ
ก็อยากให้เราทำงานร่วมกันเนี่ย
อืม
มันเป็นผลประโยชน์ร่วม
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ผมไม่ได้มากกว่า
เออเหมือนกัน
เสียด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งข้อเลยว่าบอกไว้เลยครับว่าผมกังวลกว่า
ต้องขอบคุณ feedback อันนี้ที่แบบว่า
ใช่ครับต้อง
คือคุณถามเข้ามาก็ดีแล้วเพราะว่ามันก็จะเป็นในสิ่งที่เรารู้สึก จะต้องคำนึงถึงมากขึ้นแล้วต้องรอบคอบมากขึ้นก็ดีฮะขอบคุณมากเลยคำถามอีกของอะราคาสู้ได้ไหม
หมายถึงว่าราคาขายใช่ไหมครับ
เออราคาขายเท่าไหร่พี่อะเป็นกังวลมากเลยอย่างเงี้ย
พอกันครับ
ครับ
คือต้องอย่างนี้ก่อนสินค้าบางรายการเนี่ย
ครับ
แน่นอนมันมีเอเจนต์ประจำจังหวัด
โอเค
ซึ่งเขาอะบางรายการนะฮะเขาอาจจะส่งถูกกว่า
บางรายการ อันนี้ก็พูดตรงไปตรงมา
แต่ว่าของเราเนี่ยถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
มันก็มีหลายรายการที่เราก็ส่งถูกกว่า
อ่ามันก็ถัวเฉลี่ยกันไป
ใช่ใช่คือ
แล้วมันคุณต้องมุงดู
ไม่แต่มันหลักสลึงครับพี่คิม
เออ
ไม่ได้ทำให้แย่ขนาดนั้นคืออันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยว่าเรื่องราคาสินค้า
คือ เนาะ นอกใช่ไหม
คือทาง partner ต้องมองว่า
อืม
คือวันนี้เองเนี่ย partner เนี่ยของที่เปิดร้าน Renny Express เนี่ยคือมีหน้าที่อะไรบ้างพี่คิม
อ่า
ขายของ
อ่า
จัดเรียงสินค้า
อ่า
แล้วก็นำส่งเงินรายวัน
อ่า อ่า
ประมาณ3-4อย่างฮะทำความสะอาด
อ่า อ่าฮะ
4อย่าง
ไม่ส่งได้ไหมเงินเนี่ยทุกวันเจ๊ไม่ถนัด
แล้วส่งของมันก็ต้องส่งไงเงินมันต้องหมุนเวียนฮะ
เงินมันต้องหมุน
เงินมันต้องหมุนเวียน
อันนี้ก็คือเข้าใจนะฮะ
เงินมันต้องหมุนเวียนถ้ายิ่งขายดีก็อาทิตย์ละครั้งคงไม่ทันใช่ไหม
อืมอืม
ก็คืออาจจะต้องเป็นอาทิตย์ละ2ครั้ง
ครับสรุปราคา สู้คนอื่นได้ไหม
อย่างนี้ครับพี่คิมเรื่องราคาผมบอกเลยว่ามันใกล้เคียงกันหมด
มันใกล้เคียงกันหมดนะครับใช่
มันใกล้เคียงกันหมดคือไม่อยากให้กังวลเรื่องนี้เลย
เออ
มันไม่แพงเวอร์หรือมันไม่ได้ถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องที่มากมายแต่มันก็ไม่ได้แพงกว่ามากมายคือผมว่าสูสี
อ่าฮะ
กลางๆเลยครับแล้วก็หลายรายการอันนี้ย้ำเลยหลายรายการถูกกว่า
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าบางรายการที่มันมีเขามีเอเจนต์ประจำจังหวัดแล้ว
อาจจะมีบ้าง
เขามีบ้างอยู่แล้วมีบ้างอยู่แล้ว
ก็ถัวเฉลี่ยกันไป
ถัวเฉลี่ยครับเพราะหลายรายการก็ถูกกว่าครับถูกกว่า
นะครับ แต่มันก็แลกมากับความสะดวกสบายของลูกค้าแล้วก็ตัวคุณด้วย
ของ partner ก็ไม่ต้องไปซื้อของแล้วใช่ใช่
เออ ได้ไหมใช่ไหมฮะคุณไม่ต้องไปวิ่งออกไปเพราะว่าปัญหาหนึ่งของ partner ของเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่เคยเปิดร้านจะยังไม่ทราบ
ครับ
ตอนแรกยังไม่เคยเปิดร้านจะคิดบวก
ครับ
วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์นะ
<laughs>
<laughs> นึกออกไหมจะไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมออกไปซื้อของได้ โอเคแล้วถ้าวันหนึ่งถ้ามันสุขภาพไม่ดีล่ะแล้วถ้ามีวันหนึ่งไม่มีเวลาล่ะซึ่งปัญหาเหล่านี้
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ยกอุปโลกมันขึ้นมานะผมก็ไม่เคยรู้ก่อนว่าสิ่งนี้คือปัญหาของคนเหมือนกัน
อืม
นะครับอาจจะไม่ได้ดูรุนแรง
ครับ
แต่ก็เป็นปัญหาครับที่เขา ถามขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆนะครับเพราะว่าเขาไม่มีเวลาไปซื้อของแล้วก็ไม่อยากออกไปซื้อของเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันคุ้มนะฮะที่คุณจะมาใช้ระบบนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยเป็น
ครับ
partner ของคุณซึ่งจะบริหารปัญหาตรงนี้ออกได้เลยนะครับทีนี้ เรามาถึงว่า future คืออนาคตตอนนี้เรามี Renny Express สะดวกซื้อสะดวกส่งสะดวกจ่ายผมถามว่าคุณจะมีสะดวกอะไรอีกไหม
ครับ อ๋อตอนนี้มันมีสะดวกซื้อ สะดวกส่งสะดวกจ่ายแล้วก็สะดวกซัก
อ่า อ่า อ่า